สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในช่อง Figure Collection One Piece by R นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว figure ตัวลอนะคะ ชื่อ Collection เป็น Battle Record Collection นะคะโอเค วันนี้เรามารีวิวกันเลยค่ะ เปิดกันเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ได้มาจากงานประมูล งานแท้มือหนึ่ง แต่ว่า กล่องมันเป็นแบบนี้ไหมดูไม่ค่อยคมอ่ะ กล่องมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็ได้อยู่นะ หรือว่ามันเป็นลายของกล่อง อันนี้นะคะ
มันเป็นลายกองกองใช่ไหม
มือหนึ่งนะคะ Bandai Spirit Made in อะไรเนี่ย Made in เวียดนามนะคะ แต่ว่าของแท้มือหนึ่งแมวทองนะคะ เราจะมาดูข้างในกันนะคะ โอเค อุ้ย เสียเวลาตัดไปนิดนึง เปิดมา อุ้ย ติดกล่อง อ๋อ มีหลายถุง ใช่ไหม ทำไมติดอ่ะ ติดอะไร โอ้ย อ๋อ ติด นะคะ ตัวกล่อง ทั้งหมดนะคะ ในกล่องประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ก็คือ 1 ก็จะเป็นดาบของลอนะคะ พร้อมมือ มันจะมีมือติดมาด้วย อันเล็กๆนะคะ อันชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นฐานกว้างเนาะ เดี๋ยวเอาลงก่อน ชิ้นที่3นะคะ ก็จะเป็นส่วนขานะคะ ตั้งแต่เอวลงมา ส่วนชิ้นที่4นะคะ ก็จะเป็นส่วนตัว แล้วก็ส่วนผ้าคลุมนะคะ โอเค เรามาเปิดชิ้นแรกนะคะ แกะไม่ออก เหนียว โอ้ ดาบสวยนะ ดาบทำมาดีจังเลย นะคะ ชิ้นที่1นะคะ ก็จะเป็นดาบของรอนนะคะ อันนี้ดาบ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนตัวล็อก มีตัวล็อกด้วย แล้วก็จะเป็นมือของรอติดมาข้างหนึ่งนะคะ นี่รูม ส่วนชิ้นที่2อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวังตัดดาบ
ชิ้นที่2เป็นฐานนะคะ เป็นฐานของเรา อุ้ย สกปรกแล้วอะ
มันฐานแบบ
เป็นฐานแบบมันนะคะ แบบลักษณะเหมือนแบบมันๆเงาๆนะคะ แล้วก็เป็นรอยได้ง่าย อันนี้ต้องระวังนิดนึง ถ้าใครแบบว่าอยากเก็บของดีๆเนาะ ต้องระวังนิดนึง เป็นรอยได้ง่ายมากเลยอะ เดี๋ยวตัดก่อน ชิ้นที่3นะคะ ก็จะเป็นส่วนตัวนะ เอาไม่ใช่ เป็นส่วนขานะคะ ขาล่าง ลักษณะอ้าขา ทำท่ารูปนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย นะคะ ก็จะเป็นส่วน เขาเรียกอะไรอะ ส่วนตัวด้านบนนะคะ นี่ เห็นไหม สวย ทำท่ารูม แบบเบื่อ นะคะ ส่วนการประกอบนะคะ ก็ เอาส่วนตัว ประกอบอัดเข้าไปก่อน กับขา อุ้ย ตัวใหญ่นะ
อืมใช่
ตัวใหญ่มากเลยอะ ไม่ได้ตัวเล็กนะตัวนี้ ไม่ใช่งานดีเล็บธรรมดานะ ดีเทลสวย
อืม ใช่บอกแล้ว
แล้วก็ ชิ้นที่3เอาดาบมาต่อ นี่ จึ๊บ เห็นไหม ตรงบ่ามันจะมีตัวล็อกกับตัวดาบอยู่นะ มันจะได้แน่นๆ กดเข้าไปเลย แต่ตรงนี้น่าจะต่อยากนิดนึงเนาะ
โอ้สวยนะ
เดี๋ยวนะ มันไม่ล็อกอ่ะ มันเหมือนทำมาไม่พอ
ไม้มันตรงล็อกที่แขนไหมอ่ะ
ไม่ใส่ที่แขนแล้วไง
อ่า
แต่อันนี้มันไม่ล็อก
พอดี
โอ้
มันมีล็อกไหมอ่ะตรงนั้น
มันมีแต่มันเหมือนไม่เข้าอ่ะ เหมือนทำมาไม่พอดีอ่ะ พอใส่ตัวล็อกนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็แขนหลุด มือหลุด โอ้ ทุลักทุเลเหลือเกิน เหมือนยางมันแบบนานแล้วมั้ง แล้วก็เสียบ ใช่ไหม ใช่ไหม ถูกแล้วนะ เสียบต่อกับ อะไรวะ อุ๊ย น่า เดี๋ยวนะ คนใจเย็นๆ ไม่ได้รีวิวนานก็อย่างนี้แหละ มือใหม่
สลับกันไหมอ่ะ
เนาะ ชื่อบื้อจังเลย อุ๊ย สลับกันค่ะทุกคน ต่อผิดเล็กน้อย นี่ เข้าล็อกเป๊ะ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีปัญหานิดนึง นี่ โอ้ ได้แล้ว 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 แต่ว่ามือมันจะเอียงเอียง ดาบจะเอียงเอียงหน่อย
ไม่เอียงนะ
ได้ไหมได้อยู่ นะคะคอลเลกชันนี้นะคะเขาเรียกคอลเลกชันอะไรอะ Battle Record Collection Trafalgar Law นะคะ คอลเลกชันนี้มันจะมีออกมาหลายตัวไม่ว่าจะเป็นลูฟี่ แล้วก็โซโลนะคะ แต่ว่าตอนนี้เห็นอยู่แค่3ตัวก็คือลูฟี่โซโลแล้วก็ลอแต่อันนี้เราซื้อลอมาก่อน ลักษณะทำท่า room นะคะ detail ถามว่า detail รายละเอียดดีไหมดีนะ โอเคเลยอะ สูงนะคะมีความสูงเดี๋ยว สูงอยู่ที่ อันนี้วัดจากดาบไปถึงดาบเลยไหม ไปถึงดาบก็ประมาณ20เซนแหละ หรือว่าเอียงวะ ประมาณ19ถึง20เซนแต่ว่าถ้าวัดถึงหมวก ดูยังไงอะ ขอดูเองก่อนได้ไหม วัดถึงหมวกก็อยู่ที่ประมาณ17ถึง18เซน ประมาณนั้นนะคะแต่ว่า detail รายละเอียดทำมาได้ดีนะคะตรงผ้าคลุม ถือว่าโอเค นะ ตรงลายตรงผ้าคลุมนะคะค่อนข้างจะพลิ้วแล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ ขนนกเหรอไม่รู้ แล้วก็รอยสักรอนะคะก็ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนนะคะก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสะสมแล้วก็น่าเก็บนะคะ ก็ลองซื้อให้ครบทั้ง3คอลเลกชันอันนี้ก็สะสมไปทีละตัวทีละตัวนะคะ
เก็บอย่างกับคน
อันนี้ก็จะเป็นงาน DXF ธรรมดานะคะ งาน DXF ภาควาโนคุนิ มันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าต่างกันก็ตรงที่ action แค่นั้นเอง ต่างกันตรงที่ action ไม่มีอะไรเยอะนะคะ แต่ว่า detail ก็แตกต่างกันสีแตกต่างกันเล็กน้อยอันนี้จะสีออก สดใสแต่นี้จะสีเข้มกว่า คนละแบบ แต่ถือว่า ขอดูหน้าเราหน่อย หน้าตาได้นะ ไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้แบบว่าไม่ตรงเลยไม่ตรงปกเลย อันนี้ก็หลุดไม่หยุด โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ นะคะบ๊ายบาย